สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาในกิจกรรมและพิธีกรรมในการจัดงานปีใหม่ไตนะครับ วันแรม 15 ค่ำเดือน 12 นะครับ เดือนธันวานี่ครับ เรียกว่าวันรับเจ๋งนะครับ หรือวันต้อนรับปีใหม่นั่นแหละครับ ซึ่งจะมีพิธีทางศาสนา มีการเตรียมอาหารและขนมต่างๆ เพื่อเลี้ยงดูกันในวันปีใหม่นะครับ มีพิธีฮอลิก มีการเล่นสนุกสนานตามวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ อาจมีการต้อนรับปีใหม่เมื่อย่างเข้าเวลา 1 นาฬิกา หรือหลังเที่ยงคืนนั่นแหละครับ วันขึ้น 1 ค่ำเดือนเจ๋ง ซึ่งตรงกับวันปีใหม่นะครับ จะมีการถวายและให้ทานข้าวใหม่และขนมต่างๆ ให้กับญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ขออภัยครับ มีการทำบุญเลี้ยงพระ รวมทั้งจัดเลี้ยงอาหารผู้มาร่วมงานในกรณีทำบุญที่วัดนะครับ มีการเล่นต่างๆ และการแข่งขัน และการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆ นะครับ ในระยะหลังอาจนำเอาวันไหว้ครูหมอไตมาจัดกันกับวันปีใหม่ไตด้วยนะครับ ซึ่งจะเน้นกิจกรรมบูชาครูหมอไต และฮอลิกเป็นหลัก ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของท้องถิ่นนั้นๆ นะครับ ขอบคุณครับ